โอนเงินหากันง่ายๆ ด้วย Wallet by TrueMoney เปิดแอปพลิเคชัน Wallet แล้วทำการล็อกอิน กดปุ่มโอนเงิน ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการโอนเงิน ใส่จำนวนเงินแล้วกดปุ่ม Next ใส่ข้อความถึงผู้รับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Next หลังจากนั้นใส่รหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS แล้วสไลด์เพื่อยืนยัน กลับหน้าหลักเพื่อเช็คประวัติการทำรายการ